สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ นี้ผมมีเกมสนุกๆมาให้ทุกคนเล่นนะครับ ชื่อเกมว่า Tom and Jerry Chase นะครับ นี่ ไม่รู้ว่าเป็นอ่านว่า Chase หรือ Cheese นะครับ ผมก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็น คือถ้าแปลเป็นไทยน่าจะเป็น Tom and Jerry อะไรสักอย่างแหละ ถ้าตรงนี้เป็นชีสก็ Tom and Jerry Cheese แต่ตรงนี้อ่านว่า Chase นะครับ นี่อ่านว่า Chase โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เกมกันเลยนะครับ อยากดูแอนิเมชันน่ะ เนี่ยถ้าทุกคนอยากดูแอนิเมชันนะครับ ให้จบเรื่องเลย ก็ทุกคนก็อย่าลืมไป เอ้ยไม่ใช่ดิ ทุกคนก็สามารถไปโหลดมาเล่นได้นะครับ เกมนี้เกมฟรีนะครับ นี่ เพิ่ม โปรโมชั่นพิเศษ อ๋อนี่ฟรีฟรี โอเค แม่เล่นอะไรเนี่ย <laughs> ได้50ความรู้ ผมจะชอบมาอะไรปุ้นเปี้ยวแถวๆนี้นะครับ <laughs> ก็คือมันมีอะไรใหม่เยอะๆไง มีเยอะมากอ่ะ ไม่ใช่ว่าผมจะไม่ทำนะ ต้องทำ คณิวานรวบรวม โหยังไม่ถึงเลย อยากได้อันนี้แล้วอ่ะ ซิดนีย์ ลองดูหน่อย เล่นแมวเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว เย้ เย้ ดีใจฉลาดล้ำเลิศ เมื่อก่อนนี้ผมเหมือนจะเล่นเป็นแมวยังไม่ได้นะ โห skin แมวก็เยอะนะเนี่ย มีประมาณ 1 2 3 4 4 1 ท่องสุดคูณสิครับ <laughs> 4 1 4 4 2 8 4 3 12 มีอยู่12ตัวนะครับ มีอยู่12ตัว เอาตัวอะไรดี เอาตัวนี้ละกัน นี่ผู้คุมกันทอม skin จรวดเอาแบบนี้นี่แหละ เฮ้ย อันนี้ตัวนี้เท่ เอาตัวนี้ดีกว่า ล็อกแล้ว <laughs> พวกนายนี่รอกันนานแล้วใช่ไหม ฉันมัวแต่เลือก skin <laughs> ติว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 ผมมากสุดผมอ้าว ในเสนอรอบนี้ เจอรี่คนในชนบท นี่เขาตั้งชื่อฉายาเองเหรอ
Tom and Jerry Chase.
เลือกห้องใช่ไหม ห้องอะไรดี ห้องนี้สิครับ อยู่ไหน อยู่ไหน โอ๊ย อยู่ไหนครับ ยังไม่เจอเลยเหรอ ยังไม่เจอเลยอะครับ อยากเจอไหม อย่างน้อยคิดถึงฉันไหม นั่นไง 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 เปิดหน้าปุ๊บ เจอปั๊บ ไม่เห็นนะสิ นี่ โดนไปแล้วหนึ่ง โดนไปแล้วหนึ่งเด่นสุดใช่ไหมล่ะ เด่นสุดใช่ไหมล่ะ เด่นสุดใช่ไหมโอ้ยมึนมึนมึนเดี๋ยว มันกระโดดทำไมมัน กระโดดแปลกๆจังผมอะเดี๋ยวเดี๋ยวอึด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  มานี่ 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 มัน นี่จมูกกระโดดไปทางไหน โอ้ โห เมื่อกี้มีโอกาสได้เลยนะเนี่ย มาเดินซ้ำใส่โอเค กำจัดหนู3ตัว เดี๋ยวเนาะอยู่ไหน ไปที่ห้องรับแขกดีกว่า รับกระดิ่ง ได้กระดิ่ง3อันแล้ว โหนี้ก็จะมี2อันใช่ไหม นี่ได้5เจ้าหนู นี่เจ้าหนู เจ้าหนู เมื่อกี้ผมไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวาดี อืด เอาโอ้ย ใครจะมา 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 จะกำจัดเวลา เฮ้ย จัด นี่กำจัด เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เลือดพี่ยังงงเยอะนะ ไปได้แล้วเจ้าหนู โอ๊ย พวกนี้นี่มันขี้เล่นจังเลยเนี่ย อย่ามาป้องเปี้ยง จับหนู แต่มันจะรวด เดี๋ยวฉันเฝ้าอยู่ตรงนี้นะ ถ้ามีใครมาเดี๋ยวจะโดนเหมือนเจ้าตัวนี้นะ เฮ้ย ใครจะมา ใครจะ อยากโดนใช่ไหม อยาก เดี๋ยว ไม่มีทางหรอก ไม่มีทาง ที่ฉันจะสามารถ อยู่ไหน ไม่ห้ามช่วย อยู่ไหนละ ไปไหน ไปไหนแล้วเนี่ย อยู่นะ ลอยไปนะ ไม่โดน ไม่โดนอีก อุ้ย เดี๋ยว รอ ระหว่างนี้ก็รอ เดี๋ยว นี่ มีตัวหนึ่งลอยไปแล้วโอ้ มีตัวหนึ่งบิน จับมัดขึ้นจรวดเรียบร้อย ขึ้นไปอวกาศเรียบร้อย เฮ้ย อ่ะ นี่ โดน เดี๋ยว นี่จะ ผมว่าไปจับตัวอื่นดีไหม แต่ได้ ยังเอาตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ อึด เฮ้ยโดน โอ้เดี๋ยว จะกระเด็นไปไหนเมื่อกี้ วอว้าว วอว่ามั้งมันอ่านว่าวอว่ามั้ง จับหนูได้ตัวหนึ่ง เยี่ยมเลย เจ้าหนูฉันไม่ปล่อยแกแน่ฉันไม่ปล่อยแกแน่ จริง จะมัดขึ้นจรวดเลยนี่ดีนี่ ใคร อีกใครอีก ใครอีกใครอีก โดนอีกใช่ไหมอืดนี้จับ เตรียมขึ้น ไปเลย เขาบอกว่าจับหนู3ตัวใช่ไหมโอเค ตัวที่3ตัวที่3คือตัวที่3โอ้ เอาเดี๋ยว จรวดอยู่ไหน เป็นไง ฉลาดไหม บินให้หมดก่อนเหรอ โอเคงั้นก็รอ ไปกำจัดหนูตัวสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ อย่าคิดว่าจะรอด นะ อย่าคิดว่าจะรอด เจ้าหนู ดีเต็ม อยู่ไหนละ ไม่มีทางช่วยได้นะ เฝ้าละ อ่ะผมมีวิธีหนึ่งเฝ้าไปเลย ถ้ามีคนมา โดนทันทีผมชอบอันเนี้ยปูปิว เย้ ผมเป็น MVP นี่กดไลค์กดไลค์เฮ้ยมีคนกดใจให้ผมด้วย นี่กดไลค์ให้กัน แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะกดไลค์ให้ผมทำไมนะ ถ้าเป็นผมกดไลค์เพื่อนแล้วก็จะแมว ทีเนี้ยกดไลค์ผมคนเดียวเลย อ๋อตรงนี้มันก็จะไม่เหมือนกันโอ้ เดี๋ยว ฮะ กลยุทธ์ ทุกคนครับดูที่กลยุทธ์ ดูสิครับศูนย์เลย ไล่ล่า267เทคนิค380กำจัด619โอเค อันที่เยอะที่สุดนั่นก็คือกำจัดครับกำจัดผมได้619กล แล้วอันที่น้อยที่สุดนั่นก็คือกลยุทธ์ <laughs> จริง โอเค เก็บความรู้ ตอนเริ่มเกมมาเนี่ยผมลืมบอกไปว่ามันจะมีอันนั้นด้วยนะครับ ประกาศเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ผู้เล่นที่รักแล้วก็ประกาศอะไรไปนะครับ ทำอะไรต่อดี หรือดูการแข่งขัน ได้เหรียญ ทอง อยากได้อันนี้บทพวกนี้ เฮ้ยอันนี้เป็นตัวละคร โอ้นี่เป็นรูปภาพ อ่ะเดี๋ยวนะมันเปลี่ยนรูปภาพตรงไหนอะ เปลี่ยนได้ไหม แก้ไขชื่อเล่นแก้ไขรูปประจำตัว โอ้นี่ไงเลือกตรงนี้ ยืนยัน ยังไม่ได้เข้าร่วมกิลด์ แก้ไขเพจ แก้ไขรูป รอบรูปโปรไฟล์มีอยู่แค่อันเดียวนี่แหละครับ <laughs> มีอยู่แค่อันเดียวอ่ะแล้วผมจะเอามาจากไหนตั้งเยอะอ่ะ นะ โอเค อะไรอ่ะ วันนี้ แชทใช่ไหม โอ้ นะขอดูอันนี้แป๊บ มีสติกเกอร์ด้วย ขอพิมพ์แป๊บนึง อ้าว อ๋อผมยังไม่มีสติกเกอร์โอเค เหมือนจะสามารถพิมพ์อะไรได้นะ ทีมไม่มีเฮียไม่มีโลกอ่ะ โอเค ทุกคนชอบเกมนี้และคลิปนี้กันไหมครับเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย